Hello everybody สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่อง กริยาสามช่อง ชุดที่ หนึ่ง โดยคุณครูอารีย์ ทองนิตย์
ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ หมายความว่าช่องหนึ่งนะคะมันสามารถไม่เติม s ก็ได้ หรือเติม s ก็ได้ อย่างเช่นคำว่า take นะคะจะเป็น take หรือ takes เติม s ก็ได้ เป็นช่องหนึ่งทั้งคู่ค่ะ ส่วนช่องสองจะผันยังไง ท่องตามค่ะ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ หมายความว่าช่องสองเนี่ยจากคำว่า take นะคะ ช่องหนึ่งจะผันตัว a เป็น oo ค่ะ ผันแค่สระนะคะ เป็นคำว่า took เห็นไหมช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ หมายความว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกริยาสามช่องนะคะ จะมีตัว n ลงท้ายนั่นคือช่องสามค่ะ อย่างเช่นคำว่า take took และกลายเป็น taken เห็นไหมคะ แสดงว่าเห็นตัว n นั้นคือช่องสามของเธอนะ write wrote written eat ate eaten give gave given และอย่างเช่น choose chose chosen เห็นไหมคะว่าทุกคำเนี่ยมันจะเป็นช่องหนึ่งเปลี่ยนสระเป็นช่องสองและมีตัว n ลงท้ายเป็นช่องสามค่ะ มา มาท่องอีกรอบหนึ่งและเต้นไปพร้อมกันค่ะ ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก
กริยาสามช่องคืออะไร กริยาสามช่องคือคำเรียกที่ให้ง่ายแก่การเข้าใจ เพราะมันมีสามช่องนั่นเอง กริยาสามช่องนี้จะนำไปใช้เมื่อเราเรียนรู้ไวยากรณ์ ภาษาอังกฤษเรื่อง สิบสอง tense เพราะโครงสร้างของแต่ละ tense ไม่เหมือนกัน บางทีก็ใช้ช่องหนึ่ง บ้าง สองบ้าง หรือสามบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าเป็น tense อะไร กริยาสามช่องที่ใช้บ่อยๆ ที่คัดมาให้ด้านล่าง เป็นคำที่เราใช้บ่อย ต้องจำให้ได้เลย ถ้าจะเทียบกับวิชาคณิตศาสตร์ การท่องจำกริยาสามช่อง ตัวสำคัญสำคัญ ก็คล้ายกับการท่องสูตรคูณนั่นเอง กริยาสามช่องใช้ยังไง กริยาช่องหนึ่งใช้เล่าเหตุการณ์ทั่วไป present กริยาช่องสองใช้เล่าเรื่องในอดีต past กริยาช่องสามบอกเหตุการณ์ที่เสร็จสิ้นแล้ว past participle เมื่อเติม ed ท้ายคำออกเสียงอย่างไร การออกเสียง ed มีสามกรณีด้วยกันคือ หนึ่ง ลงท้ายด้วยเสียงก้อง B G H J L M N R V W Y Z เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็น ด O P E N E D ออกเสียงว่า opened เปิด R A I N E D ออกเสียงว่า rained ฝนตก สอง ลงท้ายด้วยเสียงไม่ก้อง C F K P S X C H S H เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็นทอ W A T C H E D ออกเสียงว่า watched ดู F I X E D ออกเสียงว่า fixed ซ่อม สาม ลงท้ายด้วย t หรือ d เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็น t d t V I S I T E D ออกเสียงว่า visited ต้องการ D E C I D E D ออกเสียงว่า decided ตัดสินใจ คำศัพท์กริยาสามช่องชุดที่หนึ่ง one be is am are was were been เป็นอยู่คือ two become became become กลายเป็น three begin began begun เริ่มต้น four bring brought brought นำมา five buy bought bought ซื้อ six catch caught caught จับ seven choose chose chosen เลือก eight come came come มา Nine drink drank drunk ดื่ม Ten do did done ทำ Eleven eat ate eaten รับประทาน Twelve find found found พบหา Thirteen fly flew flown บิน Fourteen get got got เอา Fifteen go went gone ไป Sixteen hear heard heard ได้ยิน Seventeen have had had มี Eighteen has had had มี Nineteen know knew known รู้ ทราบ Twenty learn learnt learnt เรียน